สวัสดีครับพบกับผมช่อง OK man tnt อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราได้หายไปเป็นเวลา1 เดือนนะครับ เพราะว่าผมติดธุระไปกรุงเทพนะครับ ผมเลยไม่ได้มารีวิวอะไรเลยนะ อันนี้ก็ได้สั่งไว้นะครับ ผมก็เป็นโมเดลสาวๆนะ ก็ใส่กล่องมาแบบนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปแกะกันเลย โอเคครับ เรามาเริ่มการแกะกันเลยนะ อันนี้ผมก็ได้สั่งไปเป็น เกือบอาทิตย์เลยนะครับ ผมเพิ่งได้มาแกะนะเนี่ย นะครับ ชืบนะฮะ โอ้ ตัวใหญ่มากนะฮะ ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็เขาจะพับกล่องมานะครับผม นี่ก็เป็นกล่องของเขานะ ก็ถือว่าดีนะครับผม เราก็จะได้เอามาพับเองแล้วมันก็จะตรงด้วยนะ มันก็จะไม่ยับนะครับ แล้วนี่ก็คือตัวโมเดลนะครับ วิ่งนะฮะ แล้วก็มีผ้านะครับ เป็นผ้าสีแดงนะ แล้วก็นี่คือหน้าตาของน้อง สวยมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะซองกันเลย ชืบนะครับ โอ้ นี่ผมก็ได้มาราคาเท่าไหร่วะ300 กว่าบาทเองนะ370 บาทนะรวมส่งนะครับผม อู้ ตัวใหญ่มาก โอ้ มีซอง โซ่มาให้ด้วยนะ นี่ โอเค เราหมุนโชว์ตัวกันก่อนนะ ซึ่งน้องสามารถ cast off ได้นะครับผมนี่ ดูจากตรงกางเกงนะ นี่ครับ cast off ได้นะ เสื้อก็น่าจะถอดออกได้ด้วย นะครับผม ก็ไม่ขอถอดแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะ18บวกเกินไปนะ แต่ว่าตัวใหญ่นะครับตัวนี้ นี่ ถือว่ารายละเอียดทำออกมาได้สวยงามนะ กับราคา300เองนะ เดี๋ยวไปดูหน้ากันชัดๆนะครับ นี่ มีการไล่ shading มา ก็ถอดขาได้ด้วยนะ นี่ ใส่เข้าไปคืนครับ คือน้องตัวใหญ่มากนะ ดูเทียบกับมือนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่โซ่ในมือนะ โซ่ทองด้วยนะครับเนี่ย โซ่ทอง แล้วก็พันไปครับ แค่นี้ก็พอนะ นี่สวยเลย ชีวิตนะฮะ ก็สำหรับ ตัวนี้ก็ใครสนใจก็ไปหาซื้อใน Shopee ได้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม เดี๋ยวก็เข้าไปซื้อกันได้นะ กับราคา300กว่าบาทได้โมเดลขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะ เดี๋ยวผมจะหาไอ้ อะไรมาเทียบให้ดูวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเอาโมเดล1:6มาเทียบให้ดูแล้วกันนะ นี่นะก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สเกลเท่าๆ1:6เลยนะ น่าจะ1:6เลยครับเนี่ย สเกลของน้องเนี่ย น่าจะโมเดล1:6เลยอันนี้ เพราะว่าค่อนข้างจะตัวใหญ่นะ แต่ว่าน้องมาในท่านั่งเลยดูตัวต่ำนะฮะ ก็นี่ถ้าเกิดยืนนี่ก็จะเท่าๆกับ1:6เลยนะ ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีนะครับผม ก็สำหรับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันได้นะใน Shopee นะครับผม คลิปหน้าจะเป็นการรีวิวอะไรก็ฝากติดตามชมกันไว้ด้วยนะ ก็ผมก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปแล้วนะหลังจากเสร็จธุระนะครับผมก็ วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ก็ให้มาดูโมเดลนะครับผมก็ประมาณนี้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว bye bye เฮโย